สวัสดีครับ วันนี้เราจะขอพูดถึงตั๋วเดินทางของเมือง Budapest กันนะครับเเมือง Budapest ก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศฮังการีนะครับ ทีนี้อย่างที่เราเคยบอกทุกครั้งก็คือว่าที่ตั๋วเดินทางที่เราหามาเนี่ยก็คือเป็นตั๋วที่เราคิดว่าจะใช้จริงๆนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเมืองเมืองนั้นมีตั๋วอยู่แค่นี้หรืออะไร แต่นี่คือที่เราจะใช้จริงๆนะครับ ซึ่งที่เราแนะนำส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั๋ววันนะครับ เราก็สำหรับ Budapest นะครับเราก็เข้าเว็บนี้เลยนะครับ บี เค เค นี่ไม่ใช่ Bangkok นะครับ บังเอิญมาก บี เค เค ดอท เอช ยู นะครับ เข้าไปเลย เข้ามาแล้วนะครับ เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษกันด้วยนะครับ นี่เราเลือกเลือกแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็กดตรง Ticket and Pass นี่นะครับ ที่เราจะแนะนำส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั๋ววันนะครับ แล้วเราก็กดต่อคำว่า price นะครับ เมือง Budapest ก็จะเหมือนเมืองใหญ่เมืองอื่นๆนะครับ ซึ่งตั๋วเดินทางเนี่ยสามารถที่มีการเดินทางหลายอย่างนะครับ ทั้ง Undergroud นะครับ ทั้ง Tram แล้วก็ Bus นะครับ อ๋อแต่ว่าอาจจะแตกต่างจากที่เราเคยแนะนำมานิดนึงตรงที่ว่า เราไม่ไม่ได้ใช้ S-Bahn ก็คือหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่ได้ใช้คำว่า Bahn ด้วยนะครับ S-Bahn ก็คือ รถไฟที่ออกนอกเมืองนะครับ คือเขาไม่ได้เราไม่ได้ต้องใช้รถไฟระยะไกลนะครับ เพราะเรามาแค่เมืองหลวงเฉยๆนะครับ ทีนี้ตั๋วเดินทางนี่ ก็จะมี เราจะเน้นก็คือเป็นตั๋ววันนะครับ อันนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Budapest Travel Card นะครับ มีเฉพาะแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ เราก็ชอบตรงที่ว่าเขาคิดเป็นชั่วโมง ไม่ได้คิดเป็นเป็นวัน นะครับเออเป็นวันก็จะมีข้อเสียคือถ้าเราซื้อช้า เราก็จะมี เวลาที่จะได้ใช้น้อย แต่ว่าที่เป็นชั่วโมงก็คือเราซื้อกี่โมง เขาก็เริ่มนับเวลาจากตรงนั้น สมมุติว่าเราซื้อตอนดึกใช่ไหมครับ ก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยเขาก็บวกไปเลย อีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงที่เราใช้ได้ก็คือจะไปหมดเอาตอน ดึกๆของอีกหลายวันให้หลัง ตามจำนวนชั่วโมงนะครับ ทีนี้ตั๋ววันก็จะมีเฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แต่ว่าเฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะดีอย่างหนึ่งคือมีตั๋วกรุ๊ปให้ด้วยนะครับ Group Travel Card เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ถึง ห้า คนเลย แต่บังเอิญเรา พวกเราก็คงไม่ได้ใช้เพราะเราไปแค่ สอง คนเอง นะครับ ตั๋ว Travel Card เนี่ย เราสามารถใช้ได้กับการเดินทางแทบจะทุกอย่างในเมืองนะครับ อย่างไอ ที่เขาบอกว่า หนึ่งถึงสองเก้าเก้า เก้าร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็คือเป็นสายของรถเมล์แล้วก็ Tram ซึ่งในที่นี้ก็คือรวมถึง Bus สองร้อย อี ที่ใช้ไปกลับ Airport ไป City หรือ City ไป Airport ด้วยนะครับ รวม Bus สองร้อย อี ด้วย แล้วก็ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สี่ เนี่ยก็คือ Undergroud คือมีอยู่แค่ สี่ สายเท่านั้นนะครับ ส่วน อันนี้นะครับตัว เอส ห้า ถึง เอส เก้า นี่ก็คือเป็นรถไฟ ออกนอกเมืองนะครับ ซึ่งก็คงไม่ได้ใช้ถ้าเกิดไม่ได้ไปต่อเมืองอื่นในฮังการีนะครับ แล้วก็ ดี สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ก็คือเรือ คือมีเรือด่วนบูเอ่อเรือด่วนดานูบด้วยนะครับ ไม่ใช่เรือด่วนเจ้าพระยา ก็สามารถใช้ได้เฉพาะ work day คือคือวันธรรมดาเท่านั้นนะครับ เสาร์อาทิตย์ใช้ไม่ได้นะครับ ที่บอกว่าใช้ใช้ได้เฉพาะ work day เสาร์อาทิตย์ใช้ไม่ได้เนี่ยเฉพาะเรือนะครับ แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยที่นั่งรถไฟนั่งรถ Tram รถบัสเนี่ยได้ทุกวัน <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเฉพาะเรือเท่านั้นนะครับ ที่จะใช้ได้เฉพาะ work day นะครับ ถ้าไปนั่งเอาตอนเสาร์อาทิตย์ก็ต้องซื้อตั๋วเรือต่างหากนะครับ ซื้อตั๋วเรือแยกต่างหากเนี่ยก็คืออันนี้เลย เลื่อนขึ้นมาส่วนของ single ticket นี่นะครับ ถ้าซื้อแยกต่างหากก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อกี้ตั๋ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่เราพูดถึงเนี่ยเพียงแค่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ โฟรินนะครับ หน่วยไม่ใช่ยูโรนะครับ เป็นโฟริน ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็ง่ายๆหารแปดไปเลย ก็ตั๋ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับ สามวันก็แค่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท ถือว่าถูกมากถ้าเทียบกับเมืองอื่นในยุโรปนะครับ ถ้าเป็นราคาตั๋วซิงเกิลก็นี่เลย สามร้อยห้าสิบ โฟรินนะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็จะคล้ายๆกับตั๋ววัน ก็คือใช้กับการเดินทางได้ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ใช้ได้แค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขอื่นๆที่แตกต่างกันนะครับ ก็แนะนำว่าซื้อเป็นตั๋ววันดีกว่าสบายใจดี นี้อันนี้ขออธิบาย single ticket ของ Budapest นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเผลอวางใจว่าเงื่อนไขมันเหมือนกับตั๋ววัน จริงๆมันไม่เหมือน นะครับ ก็คือว่าตั๋ว single ticket เนี่ยเขามีระยะเวลาจำกัดก็คือหลังจากที่ที่ validating ไปแล้วเนี่ยก็คือสแตมป์ตั๋วนี้นะครับ จะใช้ได้ที่ประมาณ แปดสิบ ไม่เกิน แปดสิบ นาที หลังจากที่สแตมป์ตั๋วไปแล้ว นะครับ คือหมายว่าตั๋ว การเดินทางในในยุโรปเนี่ยซื้อถ้าเป็นตั๋วธรรมดา หรือหรือตั๋ววันบางอย่างก็ต้องสแตมป์ก็คือเอาเสียบเข้าเครื่องนะครับสแตมป์เราก็จะอยู่ได้ แปดสิบ นาที แล้วก็มีข้อจำกัดก็คือว่า ใช้กับการเดินทางเนี่ย ไม่สามารถ transfer ได้ ก็คือว่า สมมุติว่าเราขึ้น Tram ไปแล้วเนี่ย เราจะลงมาแล้วเปลี่ยนไปขึ้น Undergroud ในระยะเวลา แปดสิบ นาทีเนี่ยไม่ได้นะครับสำหรับตั๋วซิงเกิลนะครับ ตั๋ววันได้นะ แต่ว่าเขาจะยกเว้นให้นะครับ สำหรับ เฉพาะรถไฟใต้ดินเท่านั้นที่สามารถ transfer ได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไปไหนก็ได้นะครับ ก็คือสามเอ่อใช้ได้เฉพาะ ทิศทางเดียว นี่นะครับ Trip interruption and return trip trip are not permit ก็คือสมมุติว่าเราจากใจกลางไปทาง ขวาบนอย่างนี้นะครับ ไปถึงขวาบนได้ แต่ว่าภายใน แปดสิบ นาที แต่ว่าห้ามย้อนกลับมา คือ ห้าม return ไปได้อย่างเดียว ก็มันก็เลยชื่อว่า single trip ไงครับ อันนี้อันนี้คือสรุปว่ามีข้อแม้ในการใช้อยู่นะครับ ก็เราตอนแรกเคยคิดจะใช้อันนี้อยู่เหมือนกัน แต่คำนวณแล้วเราไปหลายอย่างมากมายนะครับ เราก็เป็นตั๋ววันเนี่ยคุ้มกว่านะครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะหาเส้นทางเองนะครับ เพราะว่ามีแต่ตั๋วเดินทางอย่างเดียวมันก็คงไม่พอนะครับ ก็ต้องรู้ทางด้วยนะครับ ก็มาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงที่คำว่า Trip Planner นี่นะครับ ทีนี้มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหา map ของรถไฟนะครับ เราก็กลับมาหน้าแรกแล้วก็กดตรง map ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เราหามากมายเลยนะครับ เราก็เลื่อนลงไปนะครับ Metro suburban railway and Tram netwourk in Budapest นะครับ เพราะว่า map อันอื่นมันก็จะเยอะแยะจะงงนะครับ ที่เราใช้จริงก็คืออันนี้ ก็จะขึ้นมา อันนี้เราซูมเข้ามานะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะขอแนะนำตรงตรงส่วนที่เรา จะต้องใช้เวลามาเที่ยวนะครับ ก็อย่างโรงแรมที่เราพักเนี่ยก็คือคือจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เคเลติพันยุตบานี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนท่ารถไฟที่สำคัญจุดหนึ่งท่ารถไฟที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือนิวกาติพันยุตบานี้เหมือนกันนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย อันแรกก็คือ Parliament จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี Central Market ของ Budapest ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับโฟแวมเตอร์นี้นะครับ ทีนี้ Buda Castle เนี่ย ไม่ไม่ได้มีรถไฟผ่านไปโดยตรง แต่ว่าสถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือเบตตานี เอ่อเบต อ่านอะไรอ่านไม่ออกนะสถานีนี้นะครับ
แบททียานี่
เอ่อแบตติยานีเตอร์นี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ซิตาเดลล่า ซิตาเดลอนุสาวรีย์ซิตาเดลล่าก็คือสถานีนี้เซนต์ แกลเลอเตอร์นี่นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆสะพานเราก็จะเดินข้ามไปเซ็นทรัลมาร์เก็ตหรือว่าจะนั่งรถไฟไปอีกก็ได้ ข้ามแม่น้ำไปนะครับ ไอไอไอเส้นหนาๆเนี่ยก็คือ Metro นะครับ รถไฟใต้ดิน ส่วนเส้นบางๆก็คือ tram ก็หมายความว่า จาก ตรงส่วนของเอ่อเซนต์แมทธิอัสกับฟิชเชอร์แมนบาสชันเนี่ยก็คือจะอยู่แถบๆนี้ใกล้ๆสถานีนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะนั่ง tram จากตรงจุดนี้เนี่ยลงมาที่ซิตาเดลล่าคือตรงเซนต์แกลเลอเตอร์นี้ได้นะครับ แล้วก็ที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง ก็คืออันนี้นะครับ Vörösmarty tér เนี่ยมันก็จะใกล้อยู่ใกล้ๆกับโบสถ์เซนต์ เซนต์สตีฟานเอ่อเซนต์สเตฟานบาซิลิกานะครับ แล้วก็มีโอเปร่านี่ด้วยนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่ง ก็จะห่างออกไปนิดนึงนะครับเอ่อ Hero Square นะครับ ก็ตรงสถานีนี้โฮซอกเตอร์นี่นะครับ แล้วก็ปราสาทนะครับ วัดดาฮุนยัต Castle ก็เซนต์เอนยิเฟอร์โดนี่นะครับ ก็ไปดูในคลิปแผนการเดินทาง Budapest ของเราได้นะครับ ก็จะมีอธิบายไว้ละเอียดขึ้นสำหรับการเดินทางไป Budapest airport นะครับ ก็คือเป็นธรรมเนียมทุกทุกคลิป ในที่เราพูดถึงเมืองที่มี airport ก็จะต้องพูดเรื่องการเดินทางไป airport นะครับ ก็ จากที่พักของเราที่สถานีนี้นะครับ เคเลติพันยุตวานี้นะครับ เราก็จะต้องมาจนถึงรถไฟ Metro เส้นสีน้ำเงินหนาๆนี้นะครับ แล้วเพื่อที่จะไปต่อรถรถบัส สองร้อย อี ที่สถานีนี้ Kobanya kispest นี่นะครับ ซึ่ง Budapest เนี่ยเขาไม่ได้มีรถไฟไปถึง airport โดยตรง นะครับ จะต้องมาต่อบัส สองร้อย อี ที่ตรงจุดนี้ ถามว่าแล้วไอ้เส้นตรงเนี้ย ที่ดูเหมือนเส้นทางรถไฟเนี่ยมันไปถึงไหม ก็ถึงเหมือนกันแต่ว่ามันจะจอดขอบข้างนอก ไกลๆเลยนะครับ นั่งบัส สองร้อย อี เนี่ยจะเข้าไปจอดหน้าประตูเข้า airport เลย ก็คือนี่เส้นเล็กๆนี่คือเส้นทางของบัส สองร้อย อี นะครับ ก็มีอีกอันหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ แต่เราจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ก็คือ Budapest Card นะครับ ก็ทุกเมืองในยุโรปเนี่ยก็จะมีการ์ดเป็นของตัวเองก็คือชื่อเมืองบวกคำว่าการ์ด ก็คือ concept คล้ายๆกันก็คือเป็นการเดินรวมการเดินทางในเมือง คือเหมือนรวมตั๋วเดินทาง แล้วก็เป็นส่วนลดในการเข้า museum ต่างๆนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บนี้ budapest card com นะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน ซึ่งเราเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็หาราคาก็คือคำว่า card แล้วก็ card info นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยจะค่อนข้างแพงกว่า Travel Card ที่จำนวนชั่วโมงเท่ากันมากเลยนะครับ ก็ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเป็น Travel Card เฉยๆ คือใช้กับการเดินทางได้อย่างเดียวเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่ว่าอันเนี้ย สี่พันเก้าร้อย โฟรินก็อยากรู้ว่าเท่าไหร่กี่บาทก็หารแปดไปเลยนะครับ อันนี้ สี่แปด ชั่วโมงรู้สึกว่าจะไม่มีของของ Travel Card ปกตินะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็มันก็จะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ เก้าพันเก้าร้อย มันดียังไงมันก็คือจะใช้เป็นส่วนลดค่าเข้าสถานที่ต่างๆใน Budapest แบบใครอยากจะไป แช่น้ำร้อนเอ่อ thermal bath อะไรอย่างเงี้ยก็ คงต้องใช้อันนี้ นะครับ ก็ลองลองดูแต่ว่าในความเป็นจริงคือเราไม่ได้ใช้ ครับ อันนี้สุดท้ายคือแถมนะครับ ก็ Budapest ยังมีการเดินทางอีกอย่างหนึ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับ <laughs> ว่าจะมีแบบนี้ด้วย นะครับ ซึ่งในประเทศไทยเราสามารถหาหาการเดินทางแบบนี้ได้ได้ทั่วไปเลยนะครับ ก็คือเข้ามาหน้าแรกนะครับ แล้วก็กดคำว่า Heritage Public Transport นี้นะครับ Heritage ชื่อ Heritage ก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่ามันต้องเป็นอะไรเก่าๆแน่นอน ก็จะขึ้นมาหน้าที่นะครับ ก็ บี เค เค ไม่ใช่กรุงเทพนะครับ <laughs> ก็ Heritage Public Transport ก็คือเป็นเหมือน ใครอยากสัมผัสบรรยากาศเก่าๆ พาหนะ เก่าๆ แต่ไม่โทรมคือเขาดูแลดี แต่ว่าดูภายนอกมันก็คือเหมือนย้อนยุคนะครับ ก็ มานั่งได้เลยที่นี่นะครับ เราก็อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็กดนี่เลย Vehicle นี้นะครับ ซึ่งเราก็กดไว้แล้ว นี่นะครับ ก็อันแต่จริงๆ อันนี้เราไม่มีนะครับ รถรางเป็นรถรางสมัยก่อน ใครอยากมานั่งรถราง สัมผัสบรรยากาศเก่านะครับ นี่เลยมี แต่ว่าที่ที่บอกว่าเราหาได้ทั่วไปในประเทศไทยก็คือ เดี๋ยวยังไม่หมด อันนี้ <laughs> บรรยากาศเก่าๆนะครับ เราก็อยากให้มันกลายเป็นของเก่าไปสักทีนะครับ ในประเทศไทยนะครับ เราก็จะได้ เอาของใหม่กว่านี้นะครับ
เหมือนรถโรงงาน
นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่เราไม่ต้องไป Heritage อะไรกับเขานะครับ นี่ก็เหมือนกัน <laughs> นะครับ ทีนี้ตัวราคาตั๋วนี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบวินเทจหน่อยๆนะครับ ก็นี่เลยนะครับ รอบเดียวราคาเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตั๋ว day ก็ราคาเท่านี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ตั๋ว day ของ Travel Card ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อันนี้ล่อไป สองพัน เลยนะครับ ก็สำหรับคนชอบ บรรยากาศเก่าๆนะครับ ส่วน
ใช้ร่วมกันไม่ได้
ใช้ร่วมกันไม่ได้ คือในเขาไม่ได้บอกไว้ แต่ว่าความเป็นจริงคือมันแพงกว่า มันก็ไม่ควรจะใช้ร่วมกันได้อยู่แล้ว ทีนี้ ผังของก็คือเส้นทางนี้เลยรูทสีแดงนี้นะครับ ซึ่งเป็นรูทที่เราไม่ได้ผ่านไม่ได้แตะต้องอะไรในทริปนี้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ เราก็เอามาแนะนำให้ดูกันเล่นๆเผื่อใครอยากลองนะครับ โอเค ก็จบแล้วสำหรับการเดินทางใน Budapest